ผมชื่อทนงศักดิ์ ตุลยธำรงนะครับ อาชีพสถาปนิก ปัจจุบันนี้ช่วยคนในชุมชนมัสยิดฮารูนซึ่งเป็นบ้านเกิดของเรา ในศาสนาอิสลามก็คือว่า เวลาที่เรามีโอกาส เราควรจะเป็นผู้ให้ การให้สำหรับตัวพี่เองนะก็คิดว่า เราไม่คิดอะไรที่จะได้ feedback กลับมานะฮะให้ก็คือให้ ส่วนที่จะได้รับนั่นน่ะอยู่ข้างบนที่เรามองไม่เห็นก็คือพระเจ้า พระเจ้าจะมอบให้เราเองอะสิ่งที่ดีๆมาอะไรอย่างนี้ ตัวเองจบสถาปนิก แล้วก็พี่ๆน้องๆที่อยู่ในละแวกนี้บางคนก็เป็นสถาปนิกบางคนก็เป็นมัณฑนากรก็มานั่งคุยกันว่าเฮ้ยเราจะทำยังไงกับพื้นที่บ้านเรา อย่างเช่นอาคารมัสยิดเนี่ยเดิมทีก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเป็นรูปแบบนี้เราบอกว่าเนี่ยคืออัตลักษณ์ของเราละภาพจำมันคืออันนี้ฉะนั้นเราไม่ควรเปลี่ยนแปลงอะไรอันนี้ก็คือในเรื่องของสถาปัตยกรรม โอเคมีแมสมาให้อีกนะระวังถือสองมือสองมือสองมือโอเคครับ ฮัลโหลข้าวไม่มีนะแล้วก็มีแมสมาให้อีก10 ชุด เราเริ่มตั้งแต่ แจกอาหารการกินให้กับชุมชนที่ ขัดสนนะครับไม่ว่าจะเป็นศาสนาใดก็ตามนะครับตั้งแต่ปี 54 10 ปีที่แล้วที่เกิดน้ำท่วมใหญ่ที่นี่ก็เป็นศูนย์ที่ทำอาหารการกินแล้วก็เอาไปแจกตามชุมชนต่างๆที่ประสบภัยน้ำท่วมนะฮะ
เขาเป็นคน friendly ค่ะ ให้คำแนะนำหลาย ๆ เรื่องให้กับน้อง ๆ ได้ดีมากคือมีความรู้ด้านต่าง ๆ ด้านนู้นด้านนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรายึดตามในหลวงรัชกาลที่ 9 พอเราเห็น พระราชกรณียกิจที่พระองค์ท่านออกไปช่วยเหลือประชาชน เราเองเป็นคนธรรมดาพอมีกำลังมีความสามารถ ที่พอจะช่วยได้แม้แต่จะไม่เท่าของพระองค์ก็ตามเราก็รู้สึกมี ความสุขที่จะไปทำแบบอย่างของพระองค์
เวลามาเขาก็มีอะไรเขาก็ช่วยเหลืออะไรอย่างเงี้ย มีงานอะไรไม่ต้องบอกใครว่างก็ช่วยกันไม่ต้องขอแรงไม่ต้องอะไรถ้าใครว่างก็ยื่นมือไปช่วยกัน
ในหลวงรัชกาลที่ 10 ซึ่งตอนนั้นท่านดำรงพระยศก็คือสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช นะครับท่านเสด็จมา ที่มัสยิดเราแล้วก็ท่านประทับอยู่ที่ มิมบัตนะฮะที่แสดงธรรมของเราเนี่ยนะฮะให้พวกเราได้ฉายภาพอะไรเงี้ยนะฮะที่นั่นซึ่งคุณคิดดูสิว่าเป็นพระองค์แรกเป็นพระ รัชกาลที่ 10 พระองค์แรกที่ครั้งแรกที่มาที่มัสยิดแห่งนี้มันก็เป็นความภูมิใจละ ที่เกิดโควิดขึ้นเนี่ยสิ่งหนึ่งก็คือเราทำอาหารแจกให้กับคนที่ ตกงานรวมอันนี้ปีกว่าแล้ว จริงๆแล้วก็ทำมาปีกว่าคือ หยุดบ้างทำบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็ทำมาตลอดนะฮะ ถ้ามาในชุมชนเราในช่วงเวลาเช้านะครับสักประมาณ9 โมงเนี่ยนะฮะเราก็จะเห็นน้องๆขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปซื้อกับข้าวละ9 โมงครึ่งกลับมาละมารวมกันล้างผักหั่นผักเตรียมผักนะครับใครทำอะไรก็ ถนัดอะไรก็ทำไปแล้วก็เริ่มทำอาหารทำอะไรหุงข้าวหุงปลาเสร็จเรียบร้อยปั๊บ 11 โมงครึ่งเราเริ่มเดินทางไปตามจุดต่างๆที่เราจะไปเนี่ยแหละครับมันก็จะเป็นปกติที่เราทำกันมาตลอด
ค่ะขอบคุณค่ะ
ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ยังมีส่งให้อีกวันหนึ่งครับ
จ้าขอบคุณค่ะโอ้โหขอบคุณมาก
ครับ
มีทุกวัยนะฮะเรียกว่า 50 60 จนถึงประมาณ 10 กว่าขวบอะไรเงี้ยนะครับก็มาช่วยกันที่ช่วยได้นะฮะตอนนี้ภาพจำไงฮะมันจะเห็นว่า พ่อฉันก็ไปช่วยน้าฉันก็ไปช่วยอาฉันก็ไปช่วยซึ่งเราเองก็ประพฤติกันมาตามภาพจำที่เราเห็นกันมาตั้งแต่เด็กแล้ว คือเราก็เคยถามเขาเหมือนกันนะฮะว่าแต่ละคนที่มาทำเนี่ยต่างๆวัยกันเนี่ยทำแล้วเพื่ออะไรทำแล้วได้อะไรทำทำไมอะไรเงี้ย เขาก็บอกว่าไม่รู้สิเขาทำแล้วเขาสุขใจแล้วพอคนที่รับไปเขาก็มีความสุขแล้วเขาก็เอาไปทำอย่างเงี้ยต่อกิจกรรมอย่างเงี้ยต่อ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 ไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็คือเป็นการต่อยอดไปในตัวมันก็ทำให้เราเนี่ยยิ่งมีความสุขมากๆอ่ะเรารู้สึกเรามีความสุขที่เราเห็น ทุกอย่างมันเบ่งบานออกไปไม่ใช่มาจุกอยู่ที่ตัวเราไม่ใช่อะไรอย่างนั้นนะ
คุณนงเนี่ยถือว่าเป็นตัวอย่างสำหรับเยาวชนในชุมชนนี้เลยช่วยพัฒนานะแล้วเป็นแบบอย่างที่ดีสำหรับคนรุ่นหลัง
ทุกสังคมทุกชุมชนถ้าทำได้แบบนี้ มีความสุขครับ